รู้สึกว่าผู้ชายเริ่มคลั่งรัก จริงจัง แล้วรักจริง ควรทำยังไงต่อคะ ควรดำเนินเกมยังไงต่อ เพราะอะไร เพราะเขาพูดคุยถึงการสร้างอนาคตกับเราตลอดเลย เออ เพราะว่าเขาคุย กันมานานแล้วนะคะ ระยะเวลาคือเกิน ห้า เดือนเนาะ แล้วก็รู้สึกดีกับเขาด้วย แล้วที่สำคัญคือเขาก็รักเราด้วยนะคะ แผนที่จากนั้นขอคำแนะนำจากโค้ชชะเอมหน่อยว่า
จะมาเจอ
ควรทำไงต่อคะ เมื่อมาถึงนี้ อ่ะโค้ชจะบอกเลยว่า หนึ่ง คุณรู้สึกได้ถูกไหมว่าผู้ชายคลั่งรักและจริงจังกับคุณ เท่ากับว่ายืนหนึ่งและในเรื่องของความสัมพันธ์ สอง ระยะเวลาได้อะในช่วง ห้า ห้า หกเดือน หก เดือน แบบนี้นะคะ ไม่ได้เข้ามาเล่นๆละ เข้ามาแบบจริงจัง มีการแชทการคุยการคอกันตลอดเลย สิ่งที่เราจะเตรียมตัวเวลาที่ผู้ชายคลั่งรัก เตรียมตัวมาเจอในชีวิตจริง ชีวิตจริงเนี่ย กับการแชทไม่ต่าง ต่างกันมากนะคะ ชีวิตจริงกับการแชทต่างกันมาก ทีนี้ถามคำถามกับตัวเองว่า เอ๊ะ เราควรจะเป็นผู้หญิงยังไง ที่เราก็ชอบด้วย แล้วผู้ชายเจอปุ๊บเขาจะรู้สึกแบบ เฮ้ย มันคุ้มอะที่เราคุยกันทางออนไลน์ทางแชทแล้วเธอมันตรงปก เธอมันใช่ หรือเธอแบบมันสวยกว่าตัวที่คุยกันในวิดีโอคอล คุณต้องทำให้คุณว้าวแบบนี้ค่ะ เวลาที่มาเจอกันโค้ชจะบอกเลยนะว่า ต่อให้ทางเราวิดีโอคอลแล้ว ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้แบบ เราแตกต่าง จากภาพของเรามากอะผู้ชายจะรู้สึกแป้วนิดนึง ตัวเราเองเหมือนกัน เราอาจจะเออคุยกันในแชทแล้วผู้ชายแบบอุ๊ยรู้สึกดีนะคะ เอ่อรูปร่างหน้าตาทุกอย่างดี แต่ว่าพอมาเจอแล้วมันแบบมันต่างไปอะความรู้สึกมันจะเปลี่ยน ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำยังไงต่อคือหันกลับมาดูแลตัวเองให้เลิศ เลิศในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลตัวเอง ดูแลรูปร่าง ให้ตัวเองดูดีดูสวยดูมีเสน่ห์ คุณก็รู้สึกดี คุณก็รู้สึกมั่นใจด้วยถูกไหม เวลาที่คุณสวยหุ่นดีดูมีเสน่ห์ คุณเองก็มั่นใจ มั่นใจกับการแต่งตัว มั่นใจกับการใส่เสื้อผ้า สองนะคะ ฝึกภาษาให้ตัวเองคล่องแคล่วมากขึ้น อันนี้จะส่งผลดีในเรื่องของความสัมพันธ์ ผู้ชายก็จะรู้สึกแบบ เฮ้ย เข้าใจกันง่ายขึ้นอ่ะ มันคุยภาษาเดียวกันอ่ะ เข้าใจไหมคะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ แล้วก็สเต็ปถัดไปลำดับที่สามนะคะ ทำในวันที่เจอกันอ่ะ ให้มันดีที่สุด จำไว้นะ ผู้ชายฝรั่งชอบคนที่เอาใจ take care ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้น ทำให้เขารู้สึกดีมีความสุข อะไรที่คุณสามารถที่จะ ทำแล้วคุณชอบที่จะทำอ่ะ โค้ชแนะนำเลยว่า คุณทำไปเถอะนะคะ และที่สำคัญคือสิ่งที่จะเสริมความมั่นใจให้กับคุณนะคะ สิ่งที่คุณควรจะพกเวลาคุณไปเดทเนาะ สีผึ้งตลับนี้เน้นเสริมในเรื่องของการเจอกันในชีวิตจริงให้ประสบความสำเร็จนะคะ ได้ไวมากขึ้นไม่ว่าคุณจะไปเดทกับเขาครั้งแรก หรือไปเดทกับเขาครั้งที่สองที่สาม ทำให้ความสัมพันธ์จากการที่เขาคลั่งรักคุณอยู่แล้ว เขาขอคอมมิตเมนต์ เขาขอมั่นคุณ เขาขอแต่งงานกับคุณ ทำให้ทุกอย่างในวันนั้นมันดำเนินต่อไปได้ดีมากขึ้นในการเจอคนที่ใช่ของคุณนะคะ เพียงแค่คุณพกแบบนี้ไป คุณจะรู้สึกแบบ เก็บไว้ในกระเป๋ารู้สึกแบบ เฮ้ย รู้สึกอุ่นใจ รู้สึกว่ามันมีอะไรที่คอยช่วยเราตลอดเลย ซึ่งความรู้สึกแบบนี้ค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ positive มันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกสำเร็จ ตั้งแต่ในใจของเราแล้ว เวลาที่เรารู้สึกสำเร็จ มันจะเกิดความมั่นใจนะคะ มันจะกล้าที่จะเป็นตัวเองออกมามากขึ้น วิธีการใช้ยังไงคะโค้ชชะเอมเนาะ วิธีการใช้สีผึ้งนะคะ โค้ชชะเอมอาจจะใช้นิ้วกลางนะคะ แตะสีผึ้งนิดนึงแบบนี้ แล้วก็มูบนใบหน้าหน้าผากนะคะ โหนกแก้ม โหนกแก้ม จมูก แล้วก็ริมฝีปากค่ะ แตะเลย <laughs> นะคะ ริมฝีปากนะคะ ริมฝีปากหมายความว่าพลังงานหยินหยาง ที่เสริมหมายถึงความสมดุลของธรรมชาติ เพิ่มพลังงานทางเพศของเพศหญิงเนี่ยในเรื่องของการดึงดูด ทำให้ผู้ชายเข้ามาในชีวิต แล้วก็สร้างเสน่ห์ให้กับตัวเอง ที่สำคัญคือเน้นในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของการค้าขาย การเป็นเมตตามหานิยมให้คนนิยมชมชอบนะคะ ก็คืออ่าเป็นเมตตามหาเสน่ห์ปากวาจาประกาศสิทธิ์เคยได้ยินไหมเป็นปากวาจาประกาศสิทธิ์พูดอะไรชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้อะไรประมาณนี้เนาะใครสนใจก็บูชาสีผึ้งทักแอดชะเอมไปได้เลยนะคะ ทีนี้โค้ชชะเอมจะมีตัวอย่างเพื่อนเรามาแชร์ให้ฟังค่ะ ที่เขาคอมเมนต์บอกไว้นะคะใน YouTube เนาะบอกว่าสวัสดีค่ะโค้ชก่อนพี่จะบูชานะคะสีผึ้งอ๋อพี่สัมผัสกับตัวเองมาแล้วมันจริงเหมือนที่โค้ชพูดทุกอย่างค่ะเกี่ยวกับสีผึ้งนะคะตอนนี้ผู้โอนเงินให้สามรอบแล้ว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 นะคะตอนนี้ผู้โอนเงินให้สามรอบแล้วในรอบสองเดือนนะคะรอเลยครับปรบมือให้เพื่อน <laughs> อันนี้คือความสำเร็จที่เอามาแชร์โค้ชจะบอกเลยนะเวลาที่มันมีเรื่องราวดีๆที่คนอื่นมาแชร์ให้เราฟังเราจงดีใจประหนึ่งว่าเป็นเรื่องของตัวเองเพราะอะไรแล้วคุณจะได้รับสิ่งนั้นเหมือนกันแต่บางคนกลับกันเฮ้ยมันจะจริงเหรอใครจะบ้ามาโอนให้ไม่เชื่อหรอกเมคเอาหรือเปล่าเนี่ยอะไรแบบเนี้ยคือคุณจะมีความรู้สึกอิจฉาขาดแคลนแบบนี้แหละค่ะเมื่อคุณมีความรู้สึกแบบนี้คุณเลยไม่ได้สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตสักทีแต่สิ่งที่ดีคือฉลองประหนึ่งว่าคุณเองก็ได้สิ่งนี้เหมือนกันเพราะอะไรมันจะบ่งบอกถึงว่าเฮ้ยฉันก็ต้องการแบบนี้เอาแบบนี้เลยนะจิตใต้สำนึกของฉันจ๋านะคะเนาะทีนี้เขาก็บอกว่าเขาไม่เคยหายไปเลยแชทโทรคุยกันตลอดอันนี้คือความรักที่แบบว่าผู้คลั่งรักแล้วค่ะที่ควรจะดำเนินเกมต่อไปนะคะโอเคเนาะใครสนใจสีผึ้งทักแอดชะเอมมาได้เลยค่ะเพื่อบูชาสีผึ้งกับโค้ชชะเอมนะคะ